กราบสวัสดีครับวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับเราจะมาทำเมนู ผัดกระเพราหน่อไม้หมูหมัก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 ทำยังไง ไปดูในคลิปได้เลยครับ
อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะกดไลค์
ขั้นตอนแรกเราก็ต้องใส่น้ำมันหมูพร้อมกากหมูลงไปก่อนนะครับ ใครสะดวกเป็นน้ำมันพืชก็สุดแล้วแต่นะครับ ตามมาด้วยพริกกับกระเทียมโขลกนะครับวันนี้ผมจะเอาแบบเผ็ดๆเลยนะฮะวันนี้ยี่สิบกว่าเม็ดเลยนะฮะวันนี้ กระเทียมประมาณกำหนึ่งแล้วกันนะกำ ผัดให้หอมเลยนะฮะ ตามมาด้วยหมูหมักนะครับ ใครสะดวกเป็นหมูสับหรือหมูสามสั้น <laughs> ก็ได้นะครับผม หลังจากนี้ก็ ผัดให้หมูเกือบสุกเลยนะครับ อ่าแบบนั้นแหละอืมนี่มันต้องเร็วขนาดนี้เลย ปรุงรสกันดีกว่า ยังยัง <laughs> ยัง ไอ้นี่ภาคมั่วดีกว่า เติมน้ำสะอาดลงไปนะครับเล็กน้อยน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกเนี่ยอร่อยนักแล ปรุงรสนะครับผมด้วยซีอิ๊วดำครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ ใครที่ไม่ประสงค์จะใส่ซีอิ๊วดำก็ไม่ต้องใส่นะครับ บางคนเขาไม่ชอบสีมันสีมันจะเข้มหน่อย แต่ผมชอบ สีเข้มๆเลยนะงานถนัดของทรายนักแหละ ใส่หน่อไม้นะครับเป็นหน่อไม้ต้มนะฮะหั่นชิ้น อ่า หรือจะสับสับสับเหมือนมะละกอก็ได้นะฮะแล้วก็ค่อยๆฝานจุ๊บซุบซุบอย่างนั้นอย่างนั้นก็ได้นะครับ จากนั้นก็ นะ <laughs> นะ โอ้โยนกระทะด้วย เดี๋ยวนี้โยนบ่อยเริ่มเก่งนะเริ่มเก่งนะฮะ แห้งไปก็เติมน้ำสะอาดได้นะครับ โหนี่กินได้ประมาณ สามถึงสี่ คนเลยนะฮะเนี่ยกระทะเนี่ย ขาดซิไม่ได้เลยนะครับผม น้ำมันหอยนะฮะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ เรื่องรสชาติการปรุงนี่ก็ปรับแต่งได้นะครับเอาเอาให้มันถูกปากเรานะฮะ ผงชูรสนี่ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ใส่น้อยแซ่บน้อยนะฮะใส่มากแทบหลาย <laughs> อ่านี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้วแป๊บเดียว พระเอกของเราเลยนะครับผม ใบกระเพรา ดดดด <laughs> เด็ดสดๆจากต้นเลยนะฮะพี่ๆนี่เราจะคลุกเคล้ากันอีกครู่เดียวนะฮะ นี่แหละ โอเคประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ ตักใส่จานพร้อมทานได้เลยนะครับพี่ๆกับเมนูผัดกระเพราหน่อไม้หมูหมัก หมัก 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 โอ้ย ดู กินกับข้าวสวยร้อนๆนะฮะมา คดข้าวมากินด้วยกันนะครับผม โอ้โหดูจิ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆมาลงจะได้เด้งแจ้งเตือนไปยังพี่ๆได้นะครับลูกถ่ายแม่ทำลาไปเร็วสวัสดีครับ